แม่น ป๊าด โอ้
หล่อเลย งามแฮง
เห็ดซางเห็ดไผ่หน่อยเนาะ
แม่น
มันก็สิคือเห็ดขอนบ้านเฮาล่ะจ้ะ
หอมคือเห็ดขอนเลย
นี่ สีชมพู
สีชมพู อื้อหือ แจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้บ่าวฝนเดือนกับพาขึ้นดอยเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้สำรวจเบิ่งเห็ดปวกถอดหน่อยเนาะ
ครับผม
ปวกขายาวค่ะ
มาเบิ่งเห็ดปวกถอด เห็ดปวกขายาวด้วยครับผม
เห็ดซาง เห็ดไผ่
ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำบ่าวฝนสาวเดือนนะครับผม ไปลุยกันครับผม
ไปค่ะ
พิกัดเดิมพิกัดเก่าพี่น้อง อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ไปลุยกันครับผม สาวเดือนพ้อดอกงามๆเลยพี่น้อง
งามๆค่ะ ไม่พุ่ม ไม่อีกเด้
แม่น ไม่อีกแท้ๆนี่ จู้
เคิร์ฟนี่แม่นบ่
ขาใหญ่ๆเลย
แม่น ป๊าด โอ้
เบิ่งหล่อเลยดอก
นี่อีก โอ้ย ขา ขา ขาใหม่ โอ้ย อิหยังล่ะ อันนี้
กินหน่อยนี่เด้ คนหนึ่งพอดีเด้
แม่น มีแนวกินอ้าย
หอย ดอกนึง ตรงนี้ดอกหลายๆโพดนี่
แม่น นี่เพิ่นกำลังขึ้น เห็นบ่
ดอกนี้
โอ้ย งามแฮง นี่ นี่
คนหนึ่งเลย
แม่นค่ะ
ดอกงาม ดอกใหญ่
ไป ลุยต่อเฮา
อุ้ย จุ่มนิดหน่อยกำลังขึ้นแซวเลยเนาะ ครับ นี่คนหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ต่อครับ อู้เห็ดซาง
ดีดอกอ่อนเพิ่นนั่นมันบ่
เออดอกอ่อนสีชมพูก็มี อู้เต็มเลยแหม พูดก็พูดก็มีนางพูดเทิงก็มี
เอาจะได้เอาตัวนี้ก่อน
เอาเลยนาง ตำซุป
กระตุ้นง่ายเลยแหละ
โอ้โหเต็มเลยเนาะ เก็บเก็บตำซุปตำซุป
อุ้ยอันนี้เปื่อย <laughs> ให้ฝนแห้งใส่อู้
พูดข้างในกำลังอ่อนๆกันนี่
อู้กำลังเป็นฝากที่ไปสิ เห็นบ่
โอ้ดอกงามเนาะ โอ้ดอกอ่อน สีชมพูเนาะ
นี่เดี๋ยวไปตัดขา
พูดข้างหลังเขาเดือนเขามีเด้
ก็จะเป็นคืออันนั้นเนาะค่ะ เห็ดขอนบ้านเฮา
แม่นบ้านเฮาเพิ่นจะเอิ้นเห็ดขอน
แม่น
ภาคเหนือเอิ้นเห็ดซางเอ้ยกำลังตำซุป
เอาไปเอาได้บ่
นี่
เออนั่นสวย
นี่ โอ้ยไปซุปไปซุป
ไปซุปไปซุป
ไปเอาอุ้ยเห็ดซางนางงามเลย
นี่ก็บอกเขาว่าเห็ดซาง
นี่เห็ดซางครับผม
โอ้ย
เห็ดที่มันเกิดในกอไผ่โอ้งามแฮง
เห็ดซางเห็ดไผ่หน่อยเนาะ
แม่น
มันก็จะคือเห็ดขอนบ้านเฮาล่ะจ้ะ
หอมคือเห็ดขอนเลย
นี่สีชมพู
สีชมพูโอ้ยงามแฮง
เป็นสั่นเลย
พอดีเลยเนาะอ่อนๆเลยครับผม
ไปซุปเอาไปซุปโอ้ย
ตำซุปสุดยอดแล้ว
แม่นบ่มีแห้ง
ขาเหนียว
แม่นขาคนเหนียว
คือเห็ดขอนแหละ มีบางคนเอิ้นเห็ดขอนไผ่
เห็ดฮะ
บางคนเพิ่นเอิ้นเห็ดขอนไผ่
แม่นบ่
บางทีก็เอิ้นเห็ดซาง
เออแม่นแล้วแต่คนอื่นเนาะอู้หอม
หอมแล้วโอ้ยคนละเห็ดละสาวเดือน พี่เห็ดปวกไก่น้อย มาหาเห็ดปวกถอดพอเห็ดปวกไก่น้อยเมืองโพนเพิ่น
มันออกก่อนปวกถอดยังจะได้ขึ้นบ่
แม่นอุ้ยเป็นขาวๆอยู่
โอ้ย
อุ้ย
เบิ่งว่ะ
อุ้ยเสียดายเนาะน่าจะเป็นเห็ดปวกถอดเนาะ
แม่นอ้อมโพนเลยเหรอ
โพนนี่ใหญ่แห้งเด้ถ้าออกนี่โอ้โหไม่อยากเว้าเลย
คักแน่โอ้ยถอดตั้งแต่เลย
เก็บจักมือวุสิหมดนี่กันออกได้โพนใหญ่แห้งพี่น้องรอครับผม
โอ้ ฝนเอิ้นอิหยัง ยังไง ป๊าด
หน่อไม้เด้
อุ้ย
เดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่แนมเห็นหม่องนี้แปด แต่เอาบ่ได้ มันคาตอนะ
ตอนี่มันกินหน่อไม้
ตอกินหน่อไม้ แซ่บเด้หน่อไม้
หน่อไม้เพิ่นหวานเนาะ
ได้เป็นบางหยอดที่นี่ เอาไปบ่ได้มันนอน
งามแฮงค่ะ
ตอนั่น โอ้โห อ่อนเลย
ว้าว
นอนนี่ ป๊าด หวานเลยเนาะ
อู้ แบกไปเลย
โอ้โห
ป๊าด
โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยว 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 ป๊าด
หยอดเดียวแกงอิ่มเลย
สุดยอด
อุ้ย เสียดายนั่นได้เอาบ่ได้
ตีเลยนะ สับมาเลย
ตอ
ดีลงไตแล้วนะ ลงไตแล้ว บ่มีแล้วนะ
มีตอที่หน้า
แล่น แล่นให้ทันเด้อ เฮ้ย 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 มา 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 มา
ตอกินหน่อไม้
มา มา สองหน่อก็พอแล้ว
อู้ย หลายคัก
พ้อหน่อไม้อีกแล้วจ้า
นี่
คัดสรรเลยเด้นี่ มื้อนี้
เอาบ่นะ
เอา เอามาเลย ได้แบกแท้ละมื้อนี้
ได้บ่ล่ะ
ได้
คือขาด
บ่ต้องเอาสูง บ่ต้องเอาต่ำปานนั้น เอา เออ นั่นล่ะ มา ไล่มาเลยจ้า
หลายคักเลย
มา นี่ นี่ นี่
สูงโพดบ่
เอาบ่ สูงก็เอา
สูงโพดบ่
ได้อยู่นะ ไป ไป
เอาดอกอ่อนๆดีกว่า
มาสักทีเถอะนะ นี่ นี่ โอ้โหย
อุ้ย ของแท้
อุ้ย ตันจุลูเลยเด้อ
ยอด
ยอดเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ กอไผ่ หน่อไม้ก็หลายหลายๆ เป็นดงพุ้นเลยเด้อค่ะ แนมไปทางใดก็มีแต่ไผ่ นี่ ไผ่ทั้งนั้นเลย
หลาย เจ้าไผ่แบบไหนเนาะ มีทุกไผ่
แม่น มีทุกแบบค่ะ ว่าจะเฮาเข้าถึงดงไผ่หยังเนาะ อ่ะ กองไว้ กองไว้ สอง สาม สี่หน่อจ้ะ งามๆ นี่
หลายหน่อ เต็มเลยเหรอ
เนาะ หลายโพด เอาไป
จอดนี่วางก่อน
หนัก โอ้ย จอดเลยลำ อุ้ย สุดยอด
อื้อหือ
สวยงาม
ไข่หวานเลยนั่น โอ้โห
สุดยอด
งามแฮงเนาะ เออ เอาใหม่แล้วเดือน
อ้าย อ้าย น้องอยากได้หน่อนั่น
โอ้ย รุ่นนี้ได้แบกเด้อพี่น้อง โอ้ย งามแฮงคัก
ดอกเนี่ย ไอ้ทุกคนที่มันก็สูงอยู่
โอ้ สมหัว
โพดโพ
ไปแบกไปแท้ละ
โอ้ บอกโม่ บอกอื้อ บอกแกง
นี่ถ้าได้มีดบางนี่ผ่าง่ายแฮง
จับเลย โอ้ย เหลืองคักเนาะ
สวยงาม
ว้าว เอาใส่กระเป๋าอีกเฮา มื้อหนึ่งก็ใส่กระเป๋า
งามคักเนาะ หน่อไม้ต้มแจ่ว อุ้ย เสียงหัก แม่น ถูกต้อง โอ้ย งามคัก แจ่ว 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 โอ้ย หลายคักเนาะ เต็มไปเบิดเลย ที่ไหนเฮานั่งมื้อนี้ นำหาเห็ดปวกถอดหรือว่าเห็ดปวกขายาวบ่พ้อเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
พ้อแต่โพนเพิ่นหลายค่ะ
พ้อแต่โพน
สามสี่จุด
น่าสิประมาณขึ้น เอ้ย แรมเนาะ
เขาเอิ้นประมาณ
ขึ้นบ่
พระนานะคะ อาจจะขึ้นอีก คิดว่า
ครับผม เดือน 10 เนาะ ประมาณแรมเดือน 10 ขึ้นเดือน 10 เนี่ยครับผม เดือนหน้า อาทิตย์หน้านี่แหละ ประมาณนั้นล่ะ สิออก
พระนาบอกไง พระนาเนาะ
แม่น พระนาครับผม แม่นจ้ะ พระใหญ่นี่แหละ
แม่น
อาจสิได้พ้ออยู่
คิดว่า
แต่มีย่างยันว่าก็บ่พ้อพี่น้อง ไปยันว่าหลายจุดหลายหม่องเนาะ พ้อแต่โพนเพิ่นเด้อครับผม
แม่นค่ะ
ต้องรอเนาะ
จ้ะ
ไป มื้อนี้กลับบ้านก่อนเนาะ
มันก็ได้หน่อไม้เด้อค่ะ
ครับผม
ในกระเป๋าก็มี ในเป้นี่
เป๋าบ่าวฝนก็มี เป๋าสาวเดือนก็มี
แม่นค่ะ
งามแฮงเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้า สะออนหลาย
นี่ครับผม เบิ่งขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ
ครับผม
ใส่ขวดเนาะ
ใส่ขวดไว้ ใส่ขวดไว้เนาะ
จ้ะ
เวลากลับบ้านก็ได้แบ่งพี่แบ่งน้องเนาะ
แม่น
เห็ดก็ได้อยู่เนาะ เห็ดมื้อนี้ก็ได้เห็ดไข่กับเห็ดไอ้ซางเนาะ
แม่นค่ะ
สองอย่างครับผม เมื่อยพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าลึกนำมื้อนี้ ดอยสูงอีกต่างหาก กลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม และขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ใส่กระเป๋าเฮา